สบายดีจ้าบากุ้งจอมิงก์ะหากะมาแต่ซื้อเครื่องไปให้ครอบครัวน้องโก้สบายดีบากุ้งสบายดีพี่น้องยืนกับลูกชายซื้อะะอะไรอะนาง,ก,นงนก่อนเงินก่นกอนเงินสำหรับคลิป <laughs> น,นี้การบากุ้งกะถึงมารีวิวของ จะมารีวิวของที่ไปช่วยเหลือขอบครัวน้องโก้เนี่ยตามบอร์ดอ่าไม่งันเป็นแล้วแล้วพี่น,น้องอ่าเพิ่งโทรมาขึ้นอยู่แล้วอ่เลยมืันนี้ก็เลยพวกุ้งกะกับตัวนกันเก็บเ,เครื่องคื้อของซื้อเสียงเก็บไว้เมื่ออื่นเช่าเข้าไปให้เพิ่งะว่าวัานนี้มันจะขับมาถึ่นี่เนาะเมื่ออื่นเช้าเอาไปเช้าะหลักๆเลยจะไม่น้ปปนองมีเขาหลักกปลากระป๋อง มีมาเป็นผมโตโต้สองพืนนะ้มโตโตใหญ่สองืนมจะเปีมโตโตใหญ่เลยสองพืนเพราะว่าผมนบ่มีเนาจะไม่นอบมี่ผมผมสองพืนแล้วก็เป็นศาสตร์ศาสตร์สองพืนสองสงันบมึงอย่ง มุ้งนี้นอนได้สามสี่คนไปเลยหน่อยพอดีมัดกบัวไปเลยพอดีมัดกบัวเพราะว่ามุ้งเก่านะบางทีเห็นเราเป็นยังใช้ได้เยอะเลยเอานึ่งไปหนึ่งก็คเป็นหมอนกะกะอันนี้แบบนี้พอดเนี่ยก็ป้าเคาได้ชื่ออะไรนะอ่ากระปุกกระปุกใส่แบบประเภทแบบเกือบตัวม้วนนะพี่น้องกระปุกกระซำมาเป็นมอสดะ ค่อยบ้บบบวงตะบบคุตกแล้วก็คุเอาเองคุณนน้ำต้องขอขอบคุณแม่ฮักใจร้ายทานสื่อไข่ปากุงเป็นสะพานบุญให้ช่วยเหลือขอบครัวน้องกรุงขอบคุณแม่ฮักใจร้ายเนื้อขอบคุณเรือขอบคุณนางขอบคุณปาลาหลายๆกสำหรับลายสื่อผู้ที่ช่วยเหลือกับปลากุงจะอ่านอีกรอบหนึ่งว่าสุดก่อนอ่านไปแล้วเนาะ กะมืออื่นมือเอาของไปให้เพคนประกะสีมอบเงินก้อนหนึ่งให้เพคนลระกะสีอ่านลายสื่อแม่หักตี่สว่วอเหลือในคะฮะนี้ก,กะบประกะบปกุ้งกะได้ถามไปแล้วระหว่างเจาะน้ำอันเจา,นา,านะ<ม>น้ำประดาลเนาะกับห้องน้ำปลากุ้งอาจจะได้ยังหลายที่สุดแต่ที่แรกนบระบลกุ้งว่าสีเห็ดห้องน้ำเพิ่นเพราะว่าเนี่ยคนแนะนำเห็นเ,เนาะมัน สะดวกสบายแต่ว่าเป็นห้องน้ำเืนบนประจำเป็นผืนอ๋อผืนคอเอาเป็นน้ำในบ่อไอ้นอนจะได้นำมาด้านว้าน้ำมาด้านจำเป็นกว่าสำคัญกว่าส่วนห้องน้ำน่ะคือบอกคือคือหุ้นอะไรเป็นนองบ้านเผืนแบบแต่หลังเงินมันมีห้องน้ำจากหลังเงินนะผืนเคยแบบวิถีชีวิตบ้านผืนเป็นนองก็มีแต่ข่าป่านาะสมัยเนาะมีแต่ถือเสียมจะยจกข่าป่าแล้วก็แล้วเี่น่องแต่ว่าหลังๆตอนนี้นะผืนขอเป็น ป็นำมาดานแล้วก็บวกกับการชิจ้อนำบาดานหายพาเงินกับเลือจำนวนหนึ่งเนาะชิจ้อนำมาดานแล้วกับซื้อมเงินใส่มือไปอีกก้อนหนึ่งน้อยเนาะจำนวนหนึ่งมั่งเงินเสริมจำนวนหนึ่งพอให้เป็นใส่ใช้จ่ายจะอยู่สิกินเนาะใช่กับอันนี้แข่งคองกัเป็นมืออื่นพี่น้องมืออื่นเอาสิได้เอาเขาเข่าไปเพราะว่ามือนี่กับขาเรียกเนี่ยต่อไปเวียกเนี่ยพี่น้อง ม,มันกระทำนะ<ห>พี่น้องก,กระทำ้าะกมีเข่าลากกระเข่าพี่น,อนอ้องกระเข่าของกองกระป๋าปากระป๋องปะปกระป๋องมีพี่นอ้องกระเป็นสซุดมีเนี่ยฮะซุดก่อนนะเขาไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาไปอีกทอนหนึ่งแต่ว่าสำคัญนะท,ที่ที่พวกกุ้งเห็นว่าสำคัญสุดเหมืนกัคือเข่าเนี่ยมากเข่าพอเข่าของบุ๊มมีแมนเป็นเข่า กรห้อก็จะวปล่นพี่น yeah, ้องยกยกไม้มาเลยโฮมเก่าไหนใช่ไหมพื่น้องอ่อเมื่อมันกับเก่าแล้วก็ใช่พี่นอซักหรือว่าตบนอก่ากอาตใหม่เป็นเี่นใหล้วก็ได้พดีครับเี่นใหม่ด้ครับแต่แชงนรุากมาโทษความไปเลยพี่น้องเด้ยอยู่แคมพาแมนพี่น้องกะหาม่กักุงนะไมซื่อเครื่อกับสามีมาตลาดที่ก่้มากจัดแต่งดมันยังมันบอกพอกับไปซื้อตแต่ว่านาทโอเค้วเนะ แต่ห้ากะทยอยซื้อเทะหน่อยันใดมันบวมอมอบเงินอะไรเป็นขอ่ซื้อคือบวกตัวนเนาะิมอบเงินจำนวนหนึ่งใส่มือเผินประ่าเอากระบู่เนาะแบบเนื้วครอบว่าเผินต้องใช้เงินใช้อย่างแน่นะชิสิมอบเงินมันนึงกว่าจอน้ามาดานหลักๆเลยคือจอน้ามาดานสวัสจอน้ามาดานอะไรก็โอเคเราใส่ไม่นอเงินกันแล้วเลย กาบวกุ้งกับว่ได้ไปเข้าไปรีวิวเพื่อนให้เบิ่อนเขอโทรขอไปเด้อกะมีเพื่อ่พี่น้องเพิ่นกอเม้นต์มาไลน์ไปรีวิวเงอนน้องโก้ให้เบิ่งแน่กะบวกุ้งคาเฮ็ดงานตัวเองนะพี่น้องก็เลยเพื่อนเพื่อนใไมเบียงหลายเพื่อมืออื่นนี่คือเข้าไปฮอดเดียวแล้วกะทั้งรีวิวกาทั้งเอาเครื่องไปให้บเต็มๆคลิปนึงเลยเอาไรงบนี้แม่นเป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ำเลยสิบ่ได้ไประมื้อนี้ สช้ให้อุ้มมันด้วยอุ้มมาด้วยต่อยพนองมาเล่งนะพ่อหนะนี่ใหญ่เลยเด้พี่น้องนี่ชายบมดลูซื้อจังไรเนี่ยก่อนทองตัวนี้เนาะก่อนทองเหรอก่อนเงินใหญ่กว่านี้ก่อนข้ามด้อก่อนข้ามอ๋อซื้อมุงซื้อเป็นมุ้งคุ้นได้พี่น้องมีจุดสามตัวก่อนเงินก่อนทองก่อนข้ามนี่พูนอา เป็นนอนเคลืออะไรพี่น้องดุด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  เพคนได้มาแต่ว่าแม่แม่ตายแล้วเนาะแม่น่ะตายแล้วแต่ว่ามีลูกน้อยพอดีแม่ปลากุ้งเคยเห็นพอดีตนเพื่อนเลยซื้อไว้สามตัวซื้อไว้เลี้ยงเพราะว่าขั้นเอาไปให้คนอื่นเพันขายมี่เคนหน้าจีไปเห็ดของโยงกินนะก็เลยตนเลยซื้อไว้เลี้ยงเขาก็เลี้ยงไปทำมาซ่าี่น้องเอากินข้าวก็ได้พี่น้องกินข้าวอะไรกินมะขั่วมาตป็นกบกินมะม่วงม่ไม้พี่น้องได้กับก็ได้กระครังแน่กลางคืนกลางคืนนี่เพ้อ อีแม่มันก็สิใช่โกงไว้ผว่าย่านแมวเนาะสมมนนีแม่นบถธกับแมวยานหมาแต่ว่ากางเว้นเ้อก็ปล่อยเบ่งนี่แหละทรมาซ่าพี่น้องกับ่าได้กักขังนะมันกัอิสระแต่ดีกว่วเฮาเขาปล่อยไปแล้วคนอื่นกินเนาะกลัวเนี่ะเอาเอามืิกาี้ท่าืหว่าโอเคครบถ้วนแล้วพี่น้องก็ม่สิคนเขาไว้ในหือนคนเขาไว้ในฮือนแล้วน็เิ่มเอินนี้ แม่เป็นมืออื่นเพราะว่าเพื่อนเขาลังคาบ้านเขาก็เห็ดไปลแล้วพี่น้อง,งมามาจะเป็นมืออื่นทีได้ของไปเต็มเต็มปุ้งสิมาอ่านให้พี่น้องฟังว่ามีผู้ใดแน่ที่มันมาซอยเหลรียะเป็นมืออื่นพี่น้องเอาของไปมอบเต็มมือพันก่อนเนาะเขาจะไปอ่านแล้วอ่านให้พันฟังน้ำล้วกันเพื่อจะได้หัวมีผัวไดแน่ซอยเลียเพี่นเนาะ กันใจจะได้ขอบใจขอบคุณเป็นก็ดีใจแด้ว่าตลาโอ้ยดีใจได้เด้อบุญของน้องมาได้ระว่าเที่เรกจะเก่าให้เลยพี่น้องการมีอีกหลายเคล็ดกับบุกุ้งกระเบิ้งก็เท่าไหร่โซนนี้เขากายยุ่งเลยอาจจะไปซอยไปซอยให้ได้มดทุกคนมาไแต่เขาเป็นคนเป็นนะใช่ไหเนาะแม่พี่น้องคลิปนี้กับ มากรุงไทยเช่นเดียวกับลาเด็กๆทุกไล์ทุกเงินทุกใจพี่น้องคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้พี่น้องเด้อคลิปนี้มันกลายเสียาวไปพี่น้องไปพอกันคลิปใหม่ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีแแทนก็จะได้ความไขรยังมีปัจฉันาัสเช่นเดีวก็ขอให้ได้ชิ้นนั้นเด็กๆเด้ออ่าขอฝากช่องน้องสาวเจริพี่น้องนครสวรรค์เคสามแล้วก็ร่องลูกทรายน้องอานนท์รัชนนน้องรัชนนนท์พี่น้องประกาศกรุงบาลน้องอานนท์อาจารวิน้องลาไปก่อนเลยจ้าสบายดี